ประหาร7ชั่วโคตรรวมพ่ออินหรือเปล่า จุดจบพ่ออินแม่ปรางจะเป็นยังไง เรียกได้ว่าเรตติ้งดีแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่นอกจากคู่พระนางหมื่นมหาฤทธิ์และก็พุดตานแล้ว ก็ยังมีอีกคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือคู่ของพ่ออินและก็แม่ปราง ซึ่งเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินมาสู่ในช่วงของสงครามชิงบัลลังก์ระหว่างโอรสของขุนหลวงท้ายสระและเจ้าฟ้าพร ออกยาโกษาธิบดีจีนได้สนับสนุนโอรสของขุนหลวงท้ายสระอย่างเต็มตัว ภายหลังเมื่อเจ้าฟ้าพรเป็นฝ่ายชนะและได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระองค์ได้สั่งประหารฝั่งตรงข้ามจนหมดสิ้น ออกยาโกษาธิบดีจีนจึงได้ลี้ภัยหนีไปบวชไม่ยอมศึก จึงถูกประหารคาผ้าเหลืองด้วยโทษการกระทำผิดต่อพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนครอบครัวของโกษาธิบดีจีน ถ้าถูกตัดสินให้ประหารทั้งโคตร คือทุกคนในวงตระกูลจะต้องถูกประหารทั้งหมด แต่หากถูกตัดสินให้ประหาร7ชั่วโคตร จะถูกตัดสินเฉพาะฝั่งผู้ชาย ไม่นับรวมผู้หญิง ซึ่งในกรณีนี้ แม่แพรจีนก็จะรอด แต่จะถูกริบราชบาท คือริบทั้งคนและทรัพย์สินไปเป็นของหลวง แล้วพ่ออินล่ะ ด้วยเหตุนี้เองทำให้เหล่าแฟนละครอินจัด ตั้งกระทู้พันทิปถาม ถ้าแม่ปรางแต่งกับพ่ออิน อนาคตแม่ปรางจะไม่ซวยหรอ ออกยาโกษาธิบดีจีนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเจ้าฟ้าพรนะ จะเห็นใน EP ที่ 6 ว่า ออกยาโกษาธิบดีจีนได้คุยกับพ่ออิน ลูกชายซึ่งเป็นมหาดเล็กคนสนิทของขุนหลวงท้ายสระว่า อยากจะย้ายลูกตัวเองมาศึกษางานในกรมคลัง เป็นรากฐานในอนาคต เพื่อที่ต่อไปเมื่อตัวเองออกจากราชการ ลูกชายจะได้สานต่อ ณ จุดๆนี้ ตอนจบของพรหมลิขิตก็อาจเป็นไปได้ว่า พ่ออินลูกชายของออกยาโกษาธิบดีจีนอาจต้องตายในช่วงผลัดแผ่นดิน แต่ในเวอร์ชันนิยายพ่ออินและก็แม่ปรางจบสวยแต่งงานกันมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อหนูหยก แล้วในเวอร์ชันละครจะเป็นยังไง หลายคนบอกว่าละครอาจจะไปไม่ถึงจุดนั้นหรอก หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่งเติมอะไร แฟนๆคงต้องติดตามกันต่อไป แต่แอดว่านะ ละครน่าจะจบสวยนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครชอบเรื่องที่แอดเอามาฝากกันในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดแคทในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้แอดแคทเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย